แต่บอกเลยนะครับว่าชิงแชมป์เอเชีย U23 ตรงนี้เนี่ยยากกว่าบอลโลกนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเอาแค่ 3 ที่เท่านั้นนะครับที่จะได้ไปปารีสนะครับแล้วก็ใครที่ถามนะครับว่าบิ๊กอ๊อดจะลาออกกี่โมงนะครับก็มีวันลาออกมาแล้วนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูความไหวของช้างศึก U23 กันหน่อยนะครับก็เหลือทัวร์นาเมนต์สำคัญสุดท้ายแล้วในปีหน้านะครับนั่นก็คือชิงแชมป์เอเชีย U23 ที่กาตาร์นั่นเองนะครับเพื่อจะหา 3 ทีมตัวแทนเอเชียนะครับไปเล่นโอลิมปิกเกมส์ที่ปารีสนั่นเองนะฮะ โดยผลจับสลากออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับปรากฏว่าทัพช้างศึกของเรานะครับอยู่ในสาย C นะครับร่วมกับซาอุดิอาระเบียอิรัก แล้วก็ทาจิกิสถานนะครับไหวไม่ไหวครับคุณผู้ชมครับนะฮะซึ่งเพื่อนร่วมสายของเรานะครับซาอุนี่ก็แชมป์เก่าเมื่อคราวก่อนนะครับปี 2022 นั่นเองนะฮะอิรักนี่ก็อดีตแชมป์1สมัยนะครับปี 2013 นะครับแล้วก็ทาจิกิสถานนี่ก็ผ่านเข้ามารอบสุดท้ายเป็นหนที่ 2 ติดต่อกันนะฮะผลงานเที่ยวก่อนก็ตกรอบแรกแพ้รวดเลยนะครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับอยู่สายไหนก็หนักนะครับสำหรับช้างศึกนะฮะเพราะว่าเราเองเนี่ยอยู่ในโถที่3นะครับไม่ได้อยู่ในโถที่ 1 เหมือนตอนเป็นเจ้าภาพเมื่อปี 2020 นะครับความหวังของเราก็คือคว้าตั๋วให้ได้นะครับแต่บอกเลยนะครับว่าชิงแชมป์เอเชีย U23 ตรงนี้เนี่ยยากกว่าบอลโลกนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเอาแค่ 3 ที่เท่านั้นนะครับที่จะได้ไปปารีสนะครับก็ถือว่าแต่ละเกมเนี่ยเป็นนัดชิงก็ว่าได้เลยนะครับก็คือพลาดไม่ได้เลยนะครับถ้าหากจะคว้าตั๋วไปโอลิมปิกนะฮะโดยโปรแกรมเกมแรกเนี่ยเราจะเจอกับอิรักก่อนนะครับต่อด้วยซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็ปิดท้ายที่ทาจิกิสถานนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ระบุวันเตะนะฮะรู้แค่ว่าเตะเดือนเมษายนปีหน้านะครับก็รอดูผลงานละกันว่าช้างศึกของเรา จะได้ทะลุเข้าสู่รอบน็อกเอาท์หรือเปล่านะครับเราเคยทำได้ที่เราเป็นเจ้าภาพตอนปี 2020 นะครับแล้วก็ไปแพ้ซาอุในรอบ 8 ทีมก็ชวดตั๋วไปแบบน่าเสียดายมากๆเลยนะครับในเที่ยวนั้นที่อากิระนิชิโนะคุมทีมนะคุณผู้ชมมาใครจำกันได้นะครับส่วนในสายอื่นที่น่าสนใจนะครับก็มีในสาย B นะครับก็ถือว่าเป็น Group of Death เลยนะครับมีเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นจับมาอยู่ร่วมกันเฉยเลยนะครับก็มี UAE แล้วก็จีนมาอยู่ด้วยนะครับก็ถือว่าสายนี้น่าดูมากๆนะครับก็มีแววว่าทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ก็อาจจะโคจรไปเจอกันนัดชิงเป็น dream final match ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อกนะครับน่าจะผ่านรอบแรกกันไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่แล้วก็รอบน็อกเอาท์เนี่ยทั้งคู่จะโดนคละไปอยู่ในสายบนแล้วก็สายล่างนะครับก็จะไม่เจอกันในรอบ 8 ทีมแล้วก็รอบรองด้วยนะครับก็ถือว่าน่าติดตามอย่างมากสำหรับชิงแชมป์เอเชียชุด U23 ที่มีตั๋วโอลิมปิกเป็นเดิมพันนะครับในปีหน้ารอติดตามเลยนะคุณผู้ชมฮะ ไปต่อกันที่ประเด็นนึงครับเรื่องของเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ ก็ล่าสุดได้มีการกำหนดวันและเวลาในเรื่องของการรับสมัครนะครับแล้วก็วันลงคะแนนมาแล้วด้วยนะครับรวมถึงนะครับสิ่งที่แฟนฟุตบอลถามอยู่ตลอดเลยนั่นก็คือบิ๊กอ๊อดจะลาออกกี่โมงนะครับก็มีการกำหนดวันเรื่องของการลงจากตำแหน่งของบิ๊กอ๊อดมาด้วยเช่นกันนะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยล่าสุดนะครับมีการเปิดรับสมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนแล้วนะครับโดยจะรับสมัครไปจนถึงวันที่ 9 ธันวาคมนะครับก็สมัครได้ตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับไปสมัครได้ที่ทำการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือว่าจะส่งอีเมลไปก็ได้นะครับที่ info@fathailand.org นะครับใครสนใจสมัครยื่นไปได้เลยนะฮะรวบรวมทีมงานแล้วก็ลองยื่นไปดูได้นะครับถ้าคุณสมบัติผ่านนะฮะส่วนวันเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็กำหนดมาแล้วเช่นกันก็คือวันพฤหัสบดีที่ 8 กุมภาพันธ์ในปีหน้านะครับฟังให้ดีเลยนะฮะวันพฤหัสบดีที่ 8 กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับก็เลือกตั้งเวลาบ่ายโมงตรงนะครับชั้น 2 ตึกสมาคมกีฬาฟุตบอลที่กกท.นั่นเองก็ตึกใหม่แล้วฮะที่ตั้งอยู่ข้างๆราชมังนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ใครที่ถามนะครับว่าบิ๊กอ๊อดจะลาออกกี่โมงนะครับก็มีวันลาออกมาแล้วนะครับก็คือภายในวันเดียวกันนั่นแหละนะครับก็คือวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับก็ต้องลาออกตามธรรมเนียมนะครับโดยบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศเนี่ยจะลาออกก่อนจะมีการเลือกตั้งนะครับเวลาเที่ยงครึ่งนะครับโดยเลือกตั้งเวลาบ่ายโมงนั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้สภากรรมการทั้งหมดพ้นจากตำแหน่งไปด้วยนั่นเองนะครับในส่วนเรื่องของที่ว่าเจ้าตัวเองอาจจะลงสมัครชิงเป็นสมัยที่3เนี่ยยังไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องนี้นะครับมีข่าวหลุดๆออกมานะครับก็เห็นว่ามีเสียงสนับสนุนด้วยนะครับสำหรับบิ๊กอ๊อดเนี่ยนะฮะก็รอติดตามดูแล้วกันเพราะว่าตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่ไปจนถึง 9 ธันวาคมนะครับก็มีเวลาทบทวนตัวเองเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็มีเวลาให้บิ๊กอ๊อดคิดประมาณสัก 2 สัปดาห์นะครับโดยประมาณนะฮะก็ รอติดตามดูแล้วก็เดี๋ยวคงมีการเปิดเผยรายชื่อออกมาเรื่อยๆนะครับว่าใครมาลงสมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมกันบ้างนะครับต่อจากนี้ก็รอติดตามแล้วกันนะคุณผู้ชมฮะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ